สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเมื่อสู่สู่คนวันนี้ก่ะมาพบมาพ่อกับน้องสมใจคือเก่าพี่น้องให้รถไปกันนะพี่น้องวันนี้พี่น้องน้ำใจจะมาเล่าให้พี่น้องฟังเราพี่น้องเรื่องเมื่อคืนนี้พี่น้องน้ำใจฟันเราพี่น้องจักฟันดีจักปันได้พี่น้องน้ำใจกับพ่อคือกันพี่น้อง เดี๋ยวทารถไปว่ะพี่น้องนะฟันแต่เมื่อคืนนี้พี่น้องน้ำใจฟันว่ามือน้องสมใจน่ะเบี้ยวพี่น้องมันหักพี่น้องจั๊กอะไรกับบูพี่น้องเบีสิเล่าเรื่องนอนพี่น้องเนาะเดียดนอนนอนแล้วแล้วก็แรกแรกมีข่อยาดแล้วพี่น้องขอโถดแล้วพี่น้องข่อยาดว่าว่าพี่น้องแต่แต่ในน้งใจกะปาน้ำใจมาปานน้องใจว่าเลยพี่น้อง เปิ้เป่านะพี่น้องเป่ามือน้องสมใจแหละกาเพิ่นเว้าอ่ะปลาเว้าอ่ะบ่เป็นหยังล็อกมือน้องสมใจนี่มันหักร้อยนึงมันยังวะมันคลุกหนึงพี่น้องแต่ดนเพื่อสิียงอันนั้นยกยกเื่องแบบมันยังต่างๆนี่น้องใจกาแบบเพิ่นเป็นมอได้พี่น้องกั เสือเสือนิดนึงพี่น่องบปเสือคนไดพี่น้องน้ำใจแบบไม่ค่อยเสือเราคนใดแบบเราแบบต้องเราเนาะพี่น้องนอาพี่น้องแต่แต่น้ำใจฟันนะพี่น้องฟันว่าน้ำใจน่ะมือน้ำใจจักในใจกระปู่แบบมือมันเบี้ยวไปแบบนี้เลยพี่น้องเบี้ยวแล่ก็มีแบบมูน้ำใจนอนเยือนแต่มูแต่แต่มันอี้เ่ไปหาเรานใจพี่น่องไปหาว่าเอา ไครแล้วบ่เจ้านี่ยแหละกันเรานใจดาเลยเพื่อนว่ามึงน่ะตอนติ๊กูหักมือสู้คืกูไปหาเพราะตอนนี้เศร้าๆแล้วสู้กูไปหาแบบนี้แหละเราสนใจว่าเราสนใจว่าใส่หมูพี่น้องแหละกันหมูมือพันแหละกันหมูพันว่าขอโทษเท่ากับอยากไปหาคือกันแต่พ่อแม่หายไปนะพี่น้องเพราะมันไกลนะพี่น้องอันนี้เป็นความฟันนะพี่น้องแต่น้อนใจว่า แล้วก็ม่แล้วก็ญยาิน้ำใจไห่มูน้ำใจออกไหลแบบเมื่อรุดแบบผูกซู้นะบวหักมูตอนที่มูเจ็บมูบไข่บวพยายามเพราะมูไปเพราะมดูดีๆแล้วจึงพยายามตอนนั้นน้ำใจแบบเยือนน้ำใจแบบรวยๆหนึ่งพี่น้องมีรถรถนำพี่น้องจักอะไรของฟังนพี่น้องแล้วก็น้ำใจแล้วก็ไหมูออกแล้วน้ำใจแบบกินในใจ<ไ>ให้แล้วพี่น้องให้แบบแล้วก็ ดาเมดาลาซาอ่ะนี่คือไหลมูเขาออกมูเขากะเข้ามายามแลกกะจักลาซาบอนไลบอกแบบก็สดนะพี่น้องว่าแมบนีนั้นาแหลกนอนใจให้ให้แหลกมันยังกระปูพี่น้องมาหักมือนอนใจทางนี้พี่น้องหักมือควานี้หักมือนอนใจเป็นให้มันเบี่ยวเลยพี่น้องหักให้มันเบี่ยวเลยแหละกะนอนใจดูสุดเจ็บพี่น้องพอตื่นมามาันกะเจ็บมันเด็ดมันเจ็บในนึงพี่น้องมันบางทีกะ นอพี่น MM ้องเนาะแบบบางทีก <Yes ็ะอาี่นอนใจเต้งมือตัวเองนะพี่น้องเพราะตื่นมามันเจ็บพี่น้องแบบมือนอนใจก็มันอยู่ข้างล่างนี่พี่น้องอยู่แบบนอนใจเต้งบางทีกะบ่ฮููและนอนพี่น้องเนาะและก็ะตื่นมานอนใจกะหูสึกว่าคินหอดหมู่เพื่อนพี่น้องตอนที่เย็นอยู่เมืองพีนพี่น้องตอนที่นอนใจหักมือนะพี่น้องนอนใจกะ ไปห้องมอเลยพี่น้องแต่นมใจกับเบยยกให้แบบป้าพื้นเปาพี่น้องเบียกเบียกเสือ้อบนัยให้ป่าพื้นเปานาใจเชื่อแต่ท่านมอพูนอบอกว่าแบบอย่าแกะแอันนี้อย่าแกะ,ะแป้งให้มันประมาณเดือนหนึ่งจึงออกพี่น้องจึงให้พื้นแกะเองพี่น้องแต่เรื่องเปานมใ,ใจกาบ่ม,มันใจปนัยพี่น้องเพราะเปานี่มันบ่ค่อยเสือ่อปนัยสำหรับน้องสนใจพี่น้องแบบว่าเห็นเลยเวลาเขาเป่าว่าเห็นมีพลังยังสีเหลืองสีแดงม,มันยังออก เขาไปเนาะนั่นแหละโบเสือกบนในพี่น้องแต่ไพชิโบเสือกอย่ลุกดูนะพี่น้องแต่น้องใจลุกดูแล้วพี่น้องโบแห้ะที่แบบตื่นมาก่ะอันนั้นยุพี่น้องตกใจอยู่แล้กะเม่นอนใจกะตอนที่เป็นตุ่มอิสุอิไซนั่แม่ะหมดพี่น้องอิสุอิไซนอนใจตรวจเลือดแล้วกะอันนั้นแหละพี่น้องคันแต่มันบุกเ่ยวกระดูกเนาะพี่น้องแต่ปานอนใจที่ผู้ที่เป็นแบบเป็นมอนะพี่น้องเป็นว่า มันอาจเจ้าจะแพ้แป้งเฮาว่าบ่แม่นดอกมันอาจจะเป็นตัวมีสุขใสแต่เพิ่นว่าเพิ่นก็อีต้นเนาะทําใจนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะทีเห็นลานตัวเองบาดเป็นกุ่มเป็นยังเพิ่นก็บ่อยากเป็นเนาะพี่น้องจึงแกให้นอใจเพิ่นก็วังดีคือกันเนาะพี่น้องจึงจึงแกะให้นางสนใจพี่น้องแต่มันอาจจะเป็นมันจะแบบแบบ เป็นแบบนี้แล้วกะตอเหาก็ต้องยอมรับนะพี่น้องมันอาจจะเป็นเวรกรรมที่เฮาตรงรับเลยนเาพี่น้องเนาะแบบมือเฮาพิการแบบนี้แล้วกับยามันพี่น้องนาใจกับพรชนแล้วตอนนี้พี่น้องคันแบบแคบไม่ใซีดีกับดีคันบดีแหละก็ยาพี่น้องพิการกับพิการมันแบบเฮ่าลินชุดบอลอะไพี่น้องแม่พอแม่พอแม่ป่าลุงบอกว่าอย่าลินเฮ่ากับพระเสือนะพี่น้องลินตามพืนบอกพระฟัง หักแล้วคนกับให้ยุ้พี่น้องเขากบยอมหักพี่น้องเขาลินได้ให้ลินยังให้เหตุแบบกระตอมยังเขาเขาให้ลินเราพี่น้องแต่เขาอยากลินซื้อพี่น้องพอหักมามันก็ยากเนาพี่น้องแต่มันก็อาจจะเป็นเวรกรรมพี่น้องไปเป็นพิการกับยาพันพี่น้องยอมหักมันแล้วพี่น้องแต่น้องสุดายกับเชียใจยันหนึ่งพี่น้องเสียใจกับน้องใจมีโอกาสและพี่น้องมีโอกาสไปเฮียนแต่มือหักนี่พี่น้องนั่นแหละน้องใจเสียใจยังหนึ่งพี่น้อง ใจที่บุได้ไปเยียนแล้วพี่น้องมันเหียนบุได้แล้วพี่น้องมือหักพี่น้องแบบที่หักมือนี่บุได้เชียร์ใจพไันพี่น้องพอเฮากะเต็มใจสิริฟุดบอลแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขอยากให้รดไปเพาะพี่น้องคือว่าเราพี่น้องหมูเพื่อนแหละกะเสาลอยบาจไอต่มแหละกะเมตู่ประตูกันยังกินหอดคือเก้าพี่น้องกินหอดหมูเพื่อนแหลกกะกินหอดพี่น้องคือมอกินหอดมื่พี่น้องมือเพื่อนที่อยู่มือพินแหลกกะไม่ตู่ประตูเสาลอยบจ่พี่น้อง พี่ลินก hm mm ับ hmm. มูเพ <that> ื่อนลินแหละกะเวลาเลิกเรียนเลิกเทียนกะลินขมือขมือยันเตะบ้านพี่น้องเตะบ้านแหละก็มีแม่แหละกะทางลุงพอยต้อมนําบอกว่าอย่าเตะเด้อบ้านเด้อชุใจแหละก็ต้อมพันยานอันตรายนะพี่น้องแต่เฮาก็ฟังแน่พี่น้องบ่ฟังแน่พี่น้องเพราะใจอยากลินนะพนาะมันอดบ่ได้แล้วพี่น้องเห็นหมูลินอยู่เฮากะเป็นคนมักเตะบ้านอยู่พี่น้องกะเตะบ้านเตะกระตออยู่ก็มักอยู่พี่น้องแต่กะเตะกระมูนะพี่น้อง ส่วนไลยกับมีโมนี่นแหละหลินนำกันพี่น้องยงเฮียนโมกับลาย,ยูพี่น้องเอาเตรียใ,ใจมือหักกมียูคนเสร็จมาเป็นยังคนใจหรอมือหักคนว่าซูดเดอร์คันแล้วกัมีโมบางคนว่าเจ็บบอา,ามเจ็บบอบางคนกับไฮวายแหละกัทุกอย่างพี่น้องคนเสร็จบอกแล้วน้อมใจว่าขอบใจที่ปิดประวัตใจให้ที่แบบอันนี้กับโมว่ากินหอยยูบเฮา น,อง,นองใจว่าก nice. <ch> <ari> ินหอดยุ่งแหละนอนใจทามูมแบบในกลุ่มพี่น้องมีกลุ่มเทียนอยู่กลุ่มเรียนนนองใจเหนือยตามอ่ะโมสุกคน่ะกินหอดยู่บ่านนองใจบางคนก็บอกกินหอดบางคนก็บอกวบอกกินหอด้ะพี่น้องตึงจะผิดกันกับหรือผู้หญิงหรือผู้ชายแบบรูมเพื่อนกันก็มีตรงพิษเทียงกันเนะพี่น้องว่าแบบนี้แบบนั้นเพราะแบบอยู่ใกล้ๆกันกินหอดในนนอนใจพี่น้องพี่น้องโมูหพี่น้องเป็นนอนใจกินหอดในหมู่เพื่อนแหละก็ท่าไมตู้ พอตู้ลุงอยู่รวมกันก็เคยให้ยุ้ยพี่น้องพออยู่ต่างกันกินฮอทขึ้นเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องความฝันแต่เมื่อคืนนี่ความฝันเลยแกเห็นแบบมือหักยังพี่น้องคุณน้องใจเบาเนาะแหละพี่น้องจักฝันดีจักฝันได้พี่น้องโอ้โหพี่น้องหากับฝันครั้งแรกแต่มันเจ็บเลยพี่น้องพอตื่นมามันเจ็บแผลเลยพี่น้องทำใจกับโอ้โหมือนกันพี่น้องเลยก้าพี่น้องถักคลิปน้องสนใจคลิปนี้แกขอลาไปก่อนพี่น้องถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งช่องปุรินน้องสนใจสแนลเด้อพี่น้องปุรินก็คือช่องน้องสนใจเด้อพี่น้องและก็ขอบคุณ FC และก็ัใหญ่เจดีย์และก็ป้าป้าลุงลุงพี่น้องเอ้ยอ่าที่ติดตามน้อมใจน้อมใจก็ขอบใจคนในไลยเด้อพี่น้องช่วงนี้กัอากาศหนาวหนานพี่น้องก็ขอให้ FC กับป้าป้าลุงลุงทุกทุกคนอยู่ดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อขอให้งานการงานร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องสาธุพี่น้องอาพี่น้องิปาที่นี่น้ำใจกับโคราฟไปก่อนพี่น้องสวัสดีพี่น้องตอนนี้กับมือกับมันบริจิตต์ปายในน้องพี่น้องเนาะแต่บู้แล้วพี่น้องอนาคตพี่น้อง